ทีนี้สมุทรสาครเขาก็ยังคงเน้นการตรวจเชิงรุกอีก 3 อำเภอนะคะเร่งหาผู้ติดเชื้อหวังที่จะปลดล็อกทุกโซนพื้นที่ค่ะ แต่ว่าข่าวดีวันนี้นะก็คงจะต้องไปที่ศูนย์ห่วงใยคนสาคร 8 นะคะที่วัฒนาแฟคทอรี่นะคะวันนี้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าค่ะมีพิธีทำบุญถวายภัตตาหารพระสงฆ์ 9 รูปมีพระเทพสาครมุนีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานสงฆ์นะคะก็จะมีการส่งมอบศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่ 8 หรือว่าโรงพยาบาลสนาม 1,000 เตียง ซึ่งก็นับเป็นโรงพยาบาลสนามที่ใหญ่ที่สุดให้กับจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะรับไปดำเนินการนำผู้ติดเชื้อโควิดเข้ามาดูแลรักษานะคะวันนี้เขาก็ทำบุญเสริมดวงให้กับทางผู้ว่าสมุทรสาครด้วยนะคะผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีให้หายจากอาการเจ็บป่วยกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มาเป็นแม่ทัพนำทีมบริหารสมุทรสาครสู้วิกฤตโควิดอีกครั้งหนึ่งนะคะคือทุกคนเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ว่าเนี่ยกลับมาเยี่ยมชมโรงพยาบาลของจังหวัดเพราะว่า คุณผู้ชมโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าต้นคิดนะคือมาจากทางผู้ว่าสมุทรสาครเลยนะคะท่านอยากจะให้มีโรงพยาบาลสนามเอาไว้รองรับผู้ติดเชื้อแล้ววันนี้ชาวสมุทรสาครก็สามารถสร้างโรงพยาบาลสนามหรือว่าศูนย์ห่วงใยคนสาครไปได้แล้วหลายแห่งด้วยนะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ตอนช่วง 9 โมงค่ะก็ได้มีการเปิดป้ายแล้วก็ส่งมอบศูนย์ห่วงใยคนสาครมีทางรองผู้ว่าเป็นผู้รับมอบนะคะทางอบต.พันท้ายนรสิงห์ค่ะบอกว่าศูนย์ห่วงใยคนสาครนะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด 108 ไร่อันนี้คือที่วัฒนาแฟคทอรี่เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยทำเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 3 รองรับผู้ป่วยได้ 240 เตียงแต่ว่ามันไม่พอค่ะก็เลยเอาพื้นที่อีก 8 ไร่มาปรับใช้เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 8 นอกจากจะรองรับผู้ติดเชื้อได้มากกว่า 1,000 เตียงแล้วนะคะยังมีพื้นที่ส่วนแยกสำหรับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็มีระบบควบคุมดูแลผู้ติดเชื้อผ่านระบบคอมพิวเตอร์มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำรวมถึงระบบน้ำทิ้งที่ถูกสุขลักษณะแล้วก็ยังมีพื้นที่อเนกประสงค์ในการจัดสันทนาการสำหรับผู้ติดเชื้ออีกด้วยส่วนงบประมาณที่ใช้ประมาณ 22 ล้านบาทนะคะเวลาในการก่อสร้าง 22 วันค่ะการสร้างโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นายกอบต.พันท้ายนรสิงห์ยอมรับนะคะว่าทำเพื่อท่านผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีแล้วก็อยากจะฝากสื่อไปบอกท่านด้วยล่ะว่าวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากจะให้ท่านรีบกลับมาดูความสำเร็จที่เกิดขึ้นค่ะ
ก็อยากฝากถึงว่านะวันนี้ก็ผมได้ทำในสิ่งที่รับปากไปให้กับ น้องประชาชนชาวจังหวัดสาคร แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ยังฝากถึงบอกท่านด้วยนะครับ ว่าฝากท่านรองอาร์ตมีโอกาสก็บอกท่านด้วยว่าผมพร้อมนะครับ ที่จะให้ต่อพื้นที่ตรงนี้ ถ้ามีการขยายของ พื้นที่ออกไปนะครับ ก็ยินดีครับที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่างเพื่อให้โควิดเนี่ยไปจาก จังหวัดสมุทรสาครให้เร็วที่สุดนะครับ
ทางท่านรองผู้ว่าสมุทรสาครนะคะบอกว่าพรุ่งนี้ค่ะจะนำผู้ติดเชื้อเข้ามาดูแลในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะก็มั่นใจว่าสมุทรสาครจะมีโรงพยาบาลสนามเพียงพอรองรับผู้ติดเชื้อที่พบเป็นจำนวนมากจากการตรวจเชิงรุกครั้งนี้ก็อยากจะขอส่งกำลังใจให้กับทางผู้ว่าสมุทรสาครด้วยนะคะและอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมวันนี้มีการตรวจเชิงรุกใน3อำเภอของจังหวัดนะคะเพื่อที่จะให้ทุกโซนเนี่ยได้รับการปลดล็อกตามแผนปฏิบัติการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกที่วางเอาไว้ก็คือว่าต้องชนะโควิดภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะ
ขณะที่กรุงเทพมหานครนะครับโดยสบคกรุงเทพมหานครก็จะมีการพิจารณาด้วยเนี่ยนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟัง
อาการหน่อยไปดูอาการของท่านผู้ว่ากันหน่อยนะคะท่านผู้ว่าเนี่ยวันนี้นะคะอาการของผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีล่าสุดนะคะทางคุณหมอประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ฮะ ครับ
บอกนะคะว่าภาพเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยดูดีขึ้นแล้วนะคะยาที่ให้ลดการอักเสบในปอดได้ผลแล้วนะคะตอนนี้ให้ยาไปแล้ว3วันวันนี้เข้าสู่วันที่4แล้วนะคะประเมินการทำงานของปอดดูจากระดับออกซิเจนในเลือดพบว่าปอดทำงานดีขึ้น
ครับ
ส่วนการให้ยาต่างๆก็มีการลดระดับยาลงเมื่อวันพุธที่ผ่านมาไม่เกินวัน2วันนี้ค่ะจะสามารถย้ายออกจากห้องความดันลบเพื่อไปรักษาที่ห้อง RCU ห้อง RCU ก็คือห้องวิกฤตบำบัดทางเดินหายใจนะคะซึ่งก็จะให้ทางครอบครัวของท่านผู้ว่าทั้งภรรยาทั้งลูกเนี่ยนะคะเข้าไปเยี่ยมได้แต่ว่าตอนนี้ยังห้ามบุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมค่ะ
อาจารย์คะตอนนี้ระดับออกซิเจนที่อาจารย์บอกตอนแรกนี่คือว่าค่อยๆถอยนี่หมายถึงว่า ระดับออกซิเจนนี่
สมมุติ ว่าแต่เดิมเราให้สมมตินะสมมติเราให้8หน่วย ตอนนี้เราเหลือให้6หน่วยแล้ว คือออกซิเจนที่เราใส่เข้าไปเนี่ย
อ๋อ
คือพอเราให้น้อยลงแต่ระดับในกระแสเลือดยัง100 กว่าเนี่ยก็แสดงว่าเราคือเรานึกภาพง่ายๆ ถ้าปอดดูดซึมน้อย เราก็ต้องให้ออกซิเจนเยอะๆหนาแน่นเยอะๆในกระแสเลือดก็ได้ตัวเลขหนึ่งแต่ถ้ามันเริ่มดูดซึมได้ดีขึ้นเราใส่ออกซิเจนน้อยลงแต่ในเลือดก็ยังสูงอยู่ก็แสดงว่ามันเข้ากระแสเลือดได้ดีขึ้น งั้นตอนนี้ตัวเลขแนวโน้มสถานการณ์ตอนนี้มีแนวโน้มเป็นแบบนั้นแต่ว่าเรายังไม่อยาก ปล่อย ก็เราก็ค่อยๆลดออกซิเจนลงแต่ว่าก็ยังคุมการหายใจสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะคุมการหายใจหมายความว่าเครื่องเป็นตัวยิงลมเข้าไป แต่ตอนนี้ลมที่ใส่เข้าไปเราไม่ต้องให้ออกซิเจนสูงเหมือนตอนต้นๆแล้วระดับออกซิเจนในกระแสเลือดก็อยู่ในระดับที่เราพอใจ
อืม